หัวใจและสมองของคุณต้องการปลาเหล่านี้อย่างแน่นอน แต่ทำไมปลาสามชนิดเหล่านี้กลับกลายเป็นที่โต้แย้งในชุมชนโภชนาการ มาพบกับความลับของปลาแมคเคอเรล แฮริ่ง และซาร์ดีนที่คุณอาจยังไม่รู้จัก อเมริกาได้จัดอันดับปลาสามชนิดว่าเป็นปลาดีที่สุดในโลก เนื่องจากมีโปรตีน และโอเมก้า-สามอย่างอุดมสมบูรณ์ ซึ่งสามารถหาได้ง่ายในตลาดไทย แต่ที่น่าสนใจคือปลาเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการโต้แย้งในชุมชนโภชนาการ ปลาแมคเคอเรล ขุมพลังโอเมก้า-สามที่ถูกมองข้าม ปลาแมคเคอเรลเป็นปลาทะเลที่คนไทยคุ้นเคย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าปลาชนิดนี้มีโอเมก้า-สามสูงมาก แต่ก็มีไขมันสูงเช่นกัน ซึ่งเป็นจุดที่ถูกโต้แย้งว่าการบริโภคปลาชนิดนี้อาจส่งผลต่อสุขภาพหัวใจหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เลือกสายพันธุ์ที่มีสารประหลอดต่ำ และปรุงอาหารแบบอบหรือต้มเพื่อรับประทานได้อย่างปลอดภัย ปลาแฮริ่ง แหล่งโปรตีนไร้มันที่ถูกลืม ปลาแฮริ่งมีโปรตีนไร้มันและโอเมก้า-สามสูง แต่ทำไมมันกลับไม่ได้รับความนิยมเท่าปลาอื่นๆ คำตอบอาจเกี่ยวข้องกับรสชาติ และกลิ่น ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับบางคน แต่หากคุณลองปรุงอาหารแบบตะวันตกหรือผสมผสานกับเมนูไทย คุณอาจพบว่าปลาชนิดนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสุขภาพ ปลาซาร์ดีน ราชาแห่งอาหารบำรุงหัวใจที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ปลาซาร์ดีนเป็นปลาขนาดเล็กที่มีโอเมก้า-สามสูง แต่ทำไมมันกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า การบริโภคมากเกินไปอาจส่งผลต่อระดับสารพิษในร่างกาย คำตอบอยู่ที่การเลือกซื้อ และปรุงอาหารที่ถูกวิธีผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เลือกปลาซาร์ดีนที่จับจากธรรมชาติ และปรุงอาหารแบบง่ายๆ เพื่อรับประทานได้อย่างปลอดภัย คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าการบริโภคปลาเหล่านี้เป็นการลงทุนในสุขภาพหรือเปล่า มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ